ปั๊บ ได้ Primogem มาอีกหกร้อย หกร้อยก็เท่าไหร่อ่ะกิโลเนี่ยสี่โลป่ะผมไม่แน่ใจนะครับคณิตคิดช้า นี่เรามีอยู่เก้าพัน Primogem กับอีกห้าโลก็ ห้าสิบเจ็ดบวกบวกเท่าไหร่นะบวกห้า แล้วมีอยู่หกสิบสามโอ้วะ หกสิบสองดินะ <laughs> เรามีอยู่ทั้งหมดหกสิบสองโลนะครับหวังว่าเราจะได้อาวุธประจำตัวกับ ซี ศูนย์ แล้วกันอ่ะก่อนอื่นสูตรสุ่มกาชานะครับคือ Arlecchino เนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ ล่อออกมาง่ายนะครับล่อออกมาง่ายมากๆอย่างแรกเลยคือคนที่ล่อตีนได้ดีที่สุดเนี่ยจะต้องออกมาอยู่เป็นสูตรนะครับก็คือออกมาเดินโลกนะคนที่ล่อตีน Arlecchino ได้ดีที่สุดทีนี้เนี่ยพอคุณล่อตีน Arlecchino ได้ดีที่สุดเนี่ยครับ คุณต้องไปหาไอ้นี่ด้วย ไปหาน้ำเพราะว่าอันนี้คือเทพน้ำนะ <laughs> ไม่เกี่ยวเหี้ยเลย <laughs> แต่ว่าไปหาน้ำมาก็ดีนะครับ มันอันนี้ไม่อันนี้เป็นไสยศาสตร์นะครับพูดตามตรงเรามีอยู่ทั้งหมดสองขวดเราก็จะกินสองขวดนะครับ double ขวดไปเลยโอเคทีนี้ อะไรอ่ะมันบอกให้ผมไปสระน้ำพุอันนี้อ่ะ เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่า ที่ต่อมาที่เราต้องไปเนี่ยก็คือเราต้องไปบนกับศาลเจ้านะครับนั่นหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บนกับศาลเจ้าหน่อย นะ เราจะไปบนกับ ใช่ใช่เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว อืม เราเอาลูกเออเอาลูกเขามาด้วยนะครับเอาลูกเขามาด้วยนั่นหนึ่ง เออเออเออความคิดดีมากนะครับเปลี่ยนสูตรกระทันหัน เปลี่ยนสูตรกระทันหันอ่าเอาลูกเขามาด้วยอืมฮึ อีกตัวอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะผมตาบอดปะอยู่นี่อยู่นี่นี่ อ่าเอาลูกเขามาด้วยนะครับนี่คือตัวล่อชั้นดีตัวต่อไปก็คือเป็น Arlecchino นะครับเดี๋ยวค่อยดูมันออกในสิบโล เอาจริงกูก็พูดไปงั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ออกก็หน้าแตกนะ
Once there was
อ่า โอเคโอเคโอเค สูตรสุ่มมาหนึ่งสูตรสุ่มสูตรสุ่ม ปั๊บ อ่ะกระบอก ซี เอ็ม ซี ผมเชื่อมั่นในในในกระบอก ซี เอ็ม ซี ว่าผมจะต้องได้โชคดีมากๆมานะครับ เออคอยดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเลย ผมผมทำนายไว้หมดแล้ว เออทำนาย ซี เอ็ม ซี อ่ะขนาดนั้นเลย อืม อะไรวะ อันนี้นี่นี่ มา ต้องโชคดีแล้วอุ้ยคนดูร้อยคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กันสักนิดนึงนะครับได้ใบ ซี เอ็ม ซี แล้วมาดูสูตรนะครับประหนึ่งใบ ซี เอ็ม ซี เนี่ยจะต้องบอกว่าผมโชคดีนะครับ มงคลเป็นไงเป็นวันที่มีสายลมพัดไหวนะครับเอ่อวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรเนี่ยไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่นอารมณ์ของคนรอบข้างคนรอบข้างก็นี่ไงครับนี่นี่นั่งอยู่ตรงนี้นะเออ ต่างก็มีความสุขเห็นป่ะ Arlecchino มีความสุขนะครับ <laughs> ไม่มีทางขัดแย้งกันอย่างแน่นอนเห็นปะอายากะกับ Arlecchino ผมบอกแล้วเขาไม่ขัดแย้งกันแน่นะครับ เพราะว่า Arlecchino เนี่ยเป็นผัวอายากะเป็นเมียนะครับ เพราะงั้นเราไม่ขัดแย้งกัน จะได้กินอาหารแสนอร่อย อือหือ ที่อยากจะกินมาโดยตลอด แต่ไม่มีโอกาสได้กิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเดินทาง ต่างก็เป็นไปได้อย่างราบรื่น ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ควรจะก้าวไปข้างหน้าอย่างอย่างเต็มกำลังเชี่ยสิ่งที่นำโชควันนี้คือนากุวีดนะครับ เสพเยอะๆ <laughs> เขาบอกให้เราเสพเยอะๆนะครับ อืม ทีนี้พอเราได้ใบมงคลมาแล้วเนี่ย เราจะไปที่ที่ไหนดีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะไปที่อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปที่ที่เขาไปสุ่มกันเยอะอย่างเอ่อตัวของ ไอ้บ้านเด็กกำพร้าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะไม่แบบว่าเราจะไม่ไปที่นั่นนะครับ เพราะว่ามันโดนดูดดวงไปเยอะนะครับ ที่ที่เราจะไปเนี่ยมันจะต้องเป็นที่ที่อ่าเต็มไปด้วย สิ่งที่มันแบบ คือไม่มีใครคิดถึงว่าว่าแบบว่าจะต้องไปสุ่มกาชาตรงนั้นน่ะ แต่ว่ามันคือที่ที่ทุกคนทิ้งดวงเอาไว้เว้ย มามามา มันคือที่ที่ทุกคนทิ้งดวงเอาไว้ มันคือที่นี่เว้ย เออเอ้ย อย่า warp ตามผมมานะ อัน อันนี้อย่า warp ตามผมมานะ อันนี้ผมจะดูดดวงจากวิญญาณ วิญญาณ Traveler ทุกดวงที่อยู่ที่นี่นะครับ อ่า ประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ เออ เนี่ย เรา เราจะดูด เราจะดูดวิญญาณของทุกคนนะครับ ที่เข้ามาในเกมนี้ประมาณ เออไม่รู้กี่ล้าน กี่สิบล้านคนนะครับ แต่เอาเป็นว่า ทุกคนทิ้งดวงไว้ที่นี่ตั้งแต่เข้าเกมแล้วนะครับ เพราะงั้นผมจะมาในที่ที่ชุกชุมไปด้วยดวงมากที่สุด จากนั้นเราจะให้ฟุรินะเนี่ย กินน้ำอร่อยนะครับ น้ำอร่อยสองขวดเลย double ขวดไป อ้าวแดกไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าต้องเลื่อนรถก่อนใช่ปะ อ๋อ มันกินได้แค่ทีละขวด ไม่ใช่กินไม่ได้แต่กินได้แค่ทีละขวดนะครับอ่ะไม่เป็นไรกินไปเลยสองขวด แล้วก็ Arlecchino เนี่ย ผมเดาว่า Arlecchino น่าจะชอบกิน ชอบกินอะไรดี ทุกคน ชอบกินอะไรดีวะ ชอบกินยากันไฟ ไม่น่าใช่ เอ่อ ชอบกินไอ้ขวดไฟนี่แล้วกัน มันใช้ได้ทีละกี่ขวด เอาผมใช้แม่งทั้งหมดนั่นแหละ สิบขวดนะครับ <laughs> แดกเข้าไปเลยนะครับสิบขวด แล้วก็ <laughs> เอาน้ำแดงกินด้วยกินน้ำแดง อ้าว อ๋อใช้ได้เฉพาะตอนหมดสตินะครับ กินน้ำแดงไม่ได้ ถ้างั้นกินอะไรที่แดงๆเหมือนกันแล้วกันนะครับ อย่างเช่นแอปเปิล อ่า แอปเปิลผมกรอกจำนวนได้ป่ะ ผมอยากกินเข้าไปพันแปดร้อยลูกอ่ะแป๊บนึงนะ เอาหกสิบเก้าลูกแล้วกันนะครับ ให้เอ่อฟุรินะเนี่ยกินแอปเปิลเข้าไปนะครับ หาแอปเปิลมาให้เขากินทั้งหมดหกสิบเก้าลูกปั๊บ นี่คือสูตรสุ่มกาชานะครับ เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยให้เรารีบเข้าไปสุ่มเลยนะครับ ก่อนที่แอปเปิลเอ้ยก่อนที่ฟุรินะจะอ้วนนะครับแป๊บนึง ปั๊บ <laughs> กูก็พามาตั้งนาน สิบโลไม่ออก ได้อะไรอ่ะ เสียงลิ้น เอ้ยเราเราไม่จกตาเราไม่จกตา นะเราไม่จก เราไม่จกตานะครับมัน เอ้ยมันจะมันต้องออกเลยไวๆดิ ไอ้เหี้ยสิบโลก็ไม่ออกเอ้ย อ่ะ ผมว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องแบบ ไปสุ่มตัววงตัวอาวุธก่อนนะครับมันเป็นมันเป็นพิธีก่อนมันเป็นพิธีก่อนอันนี้อันนี้กันหน้าแตกนะครับมันเป็นพิธีก่อน แบบสุ่มอาวุธ <laughs> สุ่มอาวุธก็ไม่ออกเหี้ย ไอ้ยมันทำไมไม่ได้ออกออกหน่อยดิ เชี่ย ออกแล้ว เห็นปะ เห็นปะเห็นปะผมบอกแล้วสูตรสูตรที่ผมทำอ่ะมันได้ผลเว้ย ขอให้ไม่ใช่ฉีฉีอันนี้อันนี้อันนี้ข้อแรกนะครับขอให้ไม่ใช่ฉีฉีข้อที่สองขอให้เป็น Arlecchino เอาแค่นี้พอเอาแค่แบบไม่หลุด rate อันนี้คือพอใจแล้วสำหรับหกสิบโลในวันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เสียไปตรงนี้กี่โลนะสามสิบโล What What the fuck What the fuck What the fuck ไอ้เหี้ยกูร้องเสียงเหมือนช้างอะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเออเสียงมันตัดหรือเปล่านะครับ เออ เชี่ย เชี่ย ได้จริงไง ได้จริงไงเอาออกตัวเดียวนะครับอุ้ยไม่เป็นไรออกตัวเดียวก็ก็ได้แล้วก็ได้แล้วเรายังเหลือโลอีกยี่สิบโลโดยประมาณ เออ จะได้อาวุธหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าอาวุธผมนี่ก็เปิดไปแค่นี้เองนะครับอืมนานมากแล้ว
ทุกคนครับแอดดวงดีเกินต่อยแอดดีไหมครับ
เอ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยอันนี้อันนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เราไม่สามารถต่อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ <laughs> อะไรว่าต่อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอออุ้ยไม่ออกอ่ะ ไม่ออกอ่ะอันนี้อันนี้กี่โลนะอันนี้ผมเปิดตู้นี้ไปสามสิบโลโดยประมาณใช่ปะ อุ้ยเสียดายว่ะมันต้องออกให้บ้างดิ นะ ได้ไหม ได้ไหม หรือว่าดวงผมหมดแล้วตั้งแต่ Arlecchino ก็คือก็คือแบบดวงหดนะครับ โอ้วะ ดวงหดเลยปะเนี่ย เฮ้ยเอาจริงดิ ออกหน่อย อุ้ยตกใจนึกว่าจะแบบนะ ออกหน่อย ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยเออ ใช่ แต่ได้ Arlecchino ก็คือก็คือดวงดีแล้วก็คือดวงดีแล้วแต่แบบ อันนี้เราสุดไปกี่โลเนี่ยประมาณอ่ะผมตีว่าสามสิบห้าโล โอ้ก็ยังเหลืออีกสามสิบโลสามสิบโลเลยเหรอวะ ไม่ถึงนะ สามสิบโลเลยเหรอ ถ้ามันหลุด rate ล่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมเชื่อว่า Richman Shop เป็นร้านนำโชคแป๊บนึงเดี๋ยวผมเติมร้าน Richman Shop Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ เอาผมเก็บไว้ก่อนเผื่อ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 ซื้อ skin นะครับ ถ้ามันออกตั้งแต่สิบ roll นี้อะนะ ไม่ออกนะครับ ไม่ออกอีกแล้ว เฮ้ย ออกให้หน่อย เอ้ย ความศักดิ์สิทธิ์เอากูแลกหมดเลยนะครับ เรา <laughs> ไม่รอ skin อะไรแล้ว อ่ะอ่ะ เฮ้ย ออกแล้ว อันอันนี้กี่ roll นะ อันนี้คือยี่สิบ ห้าสิบห้า roll อ่ะ ก็ถือว่าออกไวนะครับ ก็ถือว่าออกไว ก็ถือว่าออกไว ได้ไหม ได้ไหมอุ้ย อุ้ยยังไม่ใช่ ผมว่าชิ้นต่อไป เฮ้ย ห่วย อ่า ขออย่างเดียว ไม่หลุด rate ไม่หลุด rate แบบ ไม่หลุด rate เลยอ่ะ กูจะแบบ นะ นะ อู้มันลึกจังอ่ะ มันลึกจังอ่ะ ทุกคน ทุกคน เชี่ย เชี่ย ไม่หลุดเว้ย ไม่หลุด rate ว่ะ ไม่หลุด rate ไม่หลุด rate สี่ศูนย์ อาร์ หนึ่งว่ะเชี่ย สี่ศูนย์ อาร์ หนึ่งว่ะ สุ่มเล่นเลย เออ สุ่มเล่นเลยนะครับ เผื่อแบบฟุก ซี หนึ่ง มาในไม่กี่โลอะไรงี้ มันมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่า แต่ว่าเผื่อไง เออ ใคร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 ก็แบบว่าอยากเผื่อนะครับ ใครใครก็อยากเผื่อคืออะไรวะ เออ สี่ร้อยเจม อ่าเหลือสองโลสุดท้ายนี่แหละ ครับ ไม่ออกเลยเหรอ ม่วงก็ไม่มี อ่ามีม่วงให้นะครับ เออ จัดตามคำขอไปได้ม่วงเฮ้ย ยังมีอีกโล มีอีกโล มีอีกโล ใครจะไปรู้ มันอาจจะออกก็ได้ อาจจะออกก็ได้ไม่ออกนะครับ เรียบร้อยเอ้ยแต่ถือว่าเราได้มาแล้วนะครับ เจเล็กอาวุธประจำตัว เชี่ย สูตรผมแม่งได้ผลว่ะไม่หลุด rate นะครับ แล้วก็ออกไวด้วย เออแค่ไม่ได้ออกไวตามที่ผมคาดไว้ ผมคิดว่าแบบผมน่าจะได้เจเล็กในสิบโลอะไรเงี้ย เออ ปั๊บ Jesus โอ้แต่ว่าผมผมไม่มีแบบไม่มีของอัพอาวุธเลย เออผมไม่ได้เตรียมเผื่อคือผมคิดว่าผมน่าจะหลุด rate ไงตอนแรกอะ่ะ ไม่ได้เตรียมไว้เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหานะครับ อันนี้ของมอนใหม่ด้วย ฟาร์มไม่ได้ทีนะครับ แต่ว่า เท่แล้ว เท่แล้ว เท่แล้วก็ถือว่าผ่าน ใช่ เท่แล้วก็ถือว่าผ่านครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบได้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.